เพื่อนๆคะทิวลิปไปเจอคลิปแท่งนี้ทำให้ขวดน้ำเปียกๆเนี่ยแห้งเร็วกว่าปกติค่ะ แล้วก็เคลมว่าเป็นสินค้าจากญี่ปุ่นด้วย ก็ประมาณว่าสร้างความน่าเชื่อถือได้ด้วยนะคะ แต่ของจริงจะดีหรือจะแย่เดี๋ยวทิวลิปจะสอยจาก Shopee มารีวิวให้ดูค่ะ โอ้โห และหนึ่งชิ้นเนี่ยค่าตัวแรงอยู่นะ แบงค์แดงเกือบเจ็ดใบพิกัดลิงก์ bio หน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ข้างกล่องเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นจริงนะคะ แต่เหมือนภาษาญี่ปุ่นที่เขาใช้แบบแอป translate แปลเอาอะที่รู้เพราะว่ามีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นจ้ะและจับใจความได้ถ้าเกิดปล่อยให้แห้งเองเนี่ยจะประมาณเจ็ดชั่วโมงแต่ถ้าเกิดใส่แท่งเนี้ยจะสามชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันดีกว่าค่ะรูปร่างหน้าตาของสินค้าก็ตรงตามต้นคลิปเลยนะคะตัวแท่งนี้ล่ะค่ะที่ทำให้ขวดน้ำมันแห้งเร็วที่บ้านทิวลิปก็จะมีแต่ขวด tumbler ค่ะเพราะว่าช่วยรณรงค์ลดภาวะโลกร้อนและ tumbler อันนี้ทิวลิปก็เคยรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะอ่ะก็ล้างให้เปียกๆเลยจากนั้นเราก็ใช้แท่งนี้เข้าไปทิวลิปขออนุญาตไม่ใช้ขวดพลาสติกนะคะก็ทิ้งไว้เลยเริ่มจากเวลาบ่ายสองสามสิบห้าตั้งขึ้นแบบนี้นะคะทิ้งไว้สองชั่วโมงครึ่งค่ะปรากฏว่าไอ้ tumbler ของทิวลิปนะคะแห้งหมดเลยค่ะมีน้ำเหลือหยดอยู่นิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าทิวลิปทิ้งไว้ไม่ครบสามชั่วโมงนะคะแต่เราเสียเงินค่าตัวแบงค์แดงเจ็ดใบเพื่อนๆคิดว่ามันคุ้มไหมเนี่ย